บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศแปรปรวนพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห ฝนกะริน แดดกะบ่ออกพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวออกพี่น้อง ช่วงนี้ก็ 2 โมงเนาะ บรรยากาศอยู่ข้างหน้าคือเก่าพี่น้อง จะไปเก็บคะน้าพี่น้อง คะน้ามาลวกกินพี่น้อง เฮาบ่ผัดก็ได้พี่น้อง ลวกกินพี่น้อง นี่แหละ แปลงคะน้าเฮา เฮาบ่ผัด เฮามาก็ลวกกินพี่น้อง แซ่บๆ มันๆ เด้พี่น้อง ลวกกินกับป่น กินหลายเทื่อเด้พี่น้อง บ้งเฮา เฮาจะใช้มีดตัด แปลง เมื่อวานก็แดดเมื่อวานเนี่ยน้อง ต่างกันกับมื้อนี้นะพี่น้อง มื้อนี้หนาวพี่น้อง หนาว เมื่อวาน โอ้ เหงื่อสัดออก สูบน้ำได้พี่น้อง สูบน้ำเข้าร่องนี่พี่น้อง สูบมันสุม ดินมันแข็งหลาย นี่แหละ คะน้าเฮาตัด บ่งามพี่น้อง บ่มีการฉีดยาพี่น้อง เฮาปลูกกินพี่น้อง ปุ๋ยนี่ ปล่อยน้ำใส่มันนะ เอาไปลวกคอพี่น้อง ย้านกินบ่เบิดพี่น้อง บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้อง บ่งามพี่น้อง ผักปีนี้ ผักบ่งามปานใด เอาไปลวกกินพี่น้อง บรรยากาศ ผักชีลาว อันนี้ก็ไว้ใส่แกงพี่น้อง ยอดอัน เอาไปลวก เมื่อคืนก็เอาไปลวกกินพี่น้อง ดอกกวางตุ้งพี่น้อง หวานแซ่บพี่น้อง ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่งามดอก แต่ว่าหวานพี่น้อง ตอนแลงก็จะพาพี่น้องปลูกผักบุ้งพี่น้อง เตรียมแปลงไว้ละ ตอนแลงยังมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศปลูกผักบุ้ง ตอนแลงเจอกันตอนแลงพี่น้อง ปลูกผัก ความยาวแปลงก็ได้ ก็คำนวณโดยสายตาพี่น้อง ก็ใส่ฝุ่นสอบหนึ่งพี่น้อง ฝุ่นขี้งัวพี่น้อง ฝุ่นขี้งัวก็สิตีดิน ตีดิน ตีดิน ปกติสิเป็นนั่น แปลงหอมอยู่นี่พี่น้อง แปลงหอม แปลงหอมแดง แปลงหอมแดง เฮาก็สิมาเปลี่ยนเป็นแปลงผักบุ้งเลยพี่น้อง บ้านนี่ ฤดูนี่ ฤดูฮ้อนๆ นี่ก็ ช่วงนี้ก็สิเป็นผักบุ้งแล้วพี่น้อง หน้าเอาๆ ฮ้อนๆ นี่ก็สิยาวฤดูฝนเลยพี่น้อง ผักบุ้งนี่ยาวซะฤดูฝนเลย ก็จะเป็นเปลี่ยนพืช เปลี่ยนพืชแบบซุ่มน้ำเลย เว้าก็ได้ว่าได้ มักน้ำ บ่มักแห้งแล้งนะพี่น้อง จะเป็นพวกถั่วไปซะพี่น้อง โอ้ ถั่วแน่ แล้วก็หมากแตงแน่ แล้วก็อันต่างๆ แน่พี่น้อง ที่อันบ่หึมกับน้ำปานใดนะพี่น้อง ทนทน ทนทน ทนฝน ว่าไงไปพี่น้อง จะเป็นผักบุ้งครับพี่น้อง จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งลำเยอะนะพี่น้อง เป็นผักบุ้งพวกกินอันเซิร์นก๋วยเตี๋ยว แบบเย็นตาโฟจั่งซี้นะพี่น้อง ก้านเยอะๆ นะ มาพี่น้อง ข้าวแลงมันนี่พี่น้อง ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้ว หลังจากเก็บมายัง เก็บคะน้าลวกมื้อเช้านี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บคะน้าลวกกินข้าวเช้าพี่น้อง ตอนแลงว่าจะพาพี่น้องมาปลูกนี่พี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งเขาใส่ ผักบุ้งจีนใส่เย็นตาโฟนะพี่น้อง ผักบุ้งเป็นก้านลำเยอะพี่น้อง ผักบุ้งจีน เย็นตาโฟแล้วพี่น้อง ก็ตองสามพี่น้อง ตองสามเย็นตาโฟ น้ำหนักดีพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ นี่แหละ เป็นผักบุ้งจีน ชื่อเย็นตาโฟพี่น้อง ก็สิได้มาปลูกลงแปลงนี่แหละพี่น้อง นี่แหละ ก็จะใส่สองซองพี่น้อง แบบระบบหว่านพี่น้อง หว่านคลุม หว่านคลุมฟางพี่น้อง นี่ฟาง คลุมเฟืองเขาพี่น้อง เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ก็สิหว่านแบบห่างๆ พี่น้อง หว่านแบบห่างๆ แล้วก็คลุมฟาง หดน้ำมันพี่น้อง เพราะว่าฤดูนี้มันก็เป็น มันเข้าฤดูแล้งเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันก็แปรปรวน เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ฮ้อนพี่น้อง อากาศช่วงแปรปรวน ก็จะพาพี่น้องปลูกพี่น้อง มันหว่านแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง ฉีกซองกัน นี่ เมล็ดมัน เมล็ด นี่ครับ สองซองก็เหลือแล้วพี่น้อง โรยไปเลยพี่น้อง ถ้าสามซองมันก็สิเต็ม อาจมันจะถี่โพดก็ได้พี่น้อง ขนาดสองซองก็ ถ้าหน้าหนาวก็บ่อยากปานใดพี่น้อง ถ้าหน้าหนาวก็บ่อยากปานใด ผักบุ้งมันต้องได้มาเนาะ บางๆ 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 คลุมบางๆ บางพี่น้อง บางๆ พี่น้อง พอพี่น้องครับ บางๆ บางๆ โอ้ย ปลูกง่ายบ่พี่น้อง <laughs> ปลูกง่ายมากเลย เบิ่งบรรยากาศได้เลยพี่น้อง แดดบ่ออกเลยพี่น้อง แดดไม่มีแดดเลยครับ ไม่มีแดดเลยครับ ตู้ใส่แกงพี่น้อง ตู้ก็งามนะพี่น้อง ตู้ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ตอนที่ผักบุ้งใหญ่พี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ